สวัสดีกับบรรยากาศสวงสายๆพี่น้องแดดออกมื้อนี้ก็ได้ มื้อเสาร์ว่าสิฝนตกแฮงแล้วลมพาห้องสวงตีสี่พี่น้อง พัดมาเลยพี่น้องเอ้ย พัดไปแล้วพัดมาเลยโหยไปแล้วบ่ตกซ้ำ โหยพอดี เป็นน้ำหมอกนี่แหละ แต่ว่าอยู่ทางเลิงเนี่ยตกแฮงพี่น้องตกฟ้าหัวเลยครับว่าใกล้ๆกันนึงเด้พี่น้องหกกิโล แต่ว่าอยู่บ้านบ่ตกมีแต่ลมพี่น้องฟ้าห้องตกทางอื่น เอาบรรยากาศคือเก่าครับพี่น้องเบิ้งเลยพี่น้อง ทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าหั่นล่ะสมแต่ละมือกับบ่คือเก่าพี่น้องแต่ละมือแต่ละเว้นก็ได้ มันก็เปะตากมือแดดมือขึมมือแดดมือขึม แดดเสาพี่น้องเอ้ยเอาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ เป็นแต่ฝนตกอยู่ดอกพี่น้องบ่เกินมือสองมือดอกพี่น้อง เอาอยู่ตอนแรกมาก็เอาพี่น้องเอ้ย บรรยากาศต้นต้นกระเดาพี่น้อง เขาว่านเฮาก็ได้ ว่านครึ่งหนึ่งดำครึ่งหนึ่งพี่น้อง ไปไปเบิ่งเมนูกันเลยพี่น้องกบต้นฟังว่ะ กบต้นฟัง มื้อเช้าก็ได้ ก็ได้เสื้อตุ้มพี่น้องได้กบน้อยสองตัวพี่น้องเลย ล่างที่สามลูดพี่น้องมีสามล่าง มันบ่ดีนะพี่น้องแต่ว่าเศษอาหารกินที่กินเบิดเนื้อ ออกนะพี่น้องแบบว่างาบ่ดีว่าไงไป คลิปนี้ก็สิมาเกี่ยงกบน้อยให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง แจกกบน้อยมื้อเช้าหั่นล่ะทึกตุ้มพี่น้อง ขางหม้อพี่น้อง ขางหม้อให้มันเดือดปรุงน้ำนัวเข้าไป นี่แหละกบน้อยเขาก็ ทำการฝักเรียบร้อยแล้วพี่น้องนะ หมึกบวบแล้วก็ หมึกบวบผักสะแยงแล้วอันนี้ตะไคร้พี่น้องไว้ตำใส่พริกพี่น้อง กบน้อยสองตัวเนาะผักแล้วพี่น้อง ผักติ้วพี่น้องนะส้มจักน้อยพี่น้อง ส้มพอดีจักน้อยพี่น้องนี่แหละ กินบ่เบิดเอาพี่น้องซ้ำนี่ก็ได้กินผู้เดียว นี่แหละ ไปมาเบิ่งกันเลยพี่น้องบ้าน แซ่บเหมือนกันเลยพี่น้องคลิปนี้ ตะไคร้หอมๆพี่น้อง หอมพี่น้อง ปิดก้อนแม่
แก้วอธิบดีกรมประมงค่ะท่านได้พูดถึง จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของปลาหมอคาง
โดด ลูกโดดลูกโดด ปลาแดก โอ้ปลาแดกเป็นคักเลย บ้า หอมปลาแดกเนาะ ปลาแดกปลาขิง ปลาแดกปลาเข็ง
มีแกงไม่ไรนี่เนี่ย
น้อยมัน ครับ ข้าวโพด คักคักคัก ครับพี่น้อง หอม พี่น้อง แกงกบน้อยพี่น้องใส่ผักติ้ว ใส่เข้าไปแล้วพี่น้อง อีตู้ส้มจักน้อยพี่น้องมักบวบพี่น้องเลย แซ่บนำกันพี่น้อง แกงกบน้อยพี่น้องโบราณ กินแบบโบราณพี่น้องเตาฟืนเฮานั่นแหละพี่น้อง บรรยากาศก็ตรงไห้ตรงนาเฮาก็เก่านะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับที่กดติดตามเข้ามา กดไลค์กดแชร์ให้ก็เป็นกำลังใจให้ คลิปน้องคลิปนี้ก็ขอจบสำนี้ก่อนพี่น้อง หม้อเดือนละปงหม้อกันพี่น้องบ้านนะ